จากเรื่องของยาเสพติดนะครับไปติดตามเรื่องของการเลือกสวกันบ้างครับ
อืมค่ะ
ก็คือในช่วงนี้เขาบอกเลยว่าการเลือกสวที่จะมาถึงเนี่ย
อืม
ต้องการหมายเลขเป็นเลขอาราบิกเท่านั้น
อา
ถ้าเป็นเลขอื่นเนี่ยถือว่าบัตรเสียเลยนะครับ
ค่ะ
กกต.ขอนแก่นนะครับย้ำการลงคะแนนเลือกสวเนี่ยต้องเขียนด้วยตัวเลขอาราบิกถ้าทำผิดเป็นบัตรเสียทันทีรอบแรกนะครับเราเลือกได้2คน จะเท่าและยืนยันนะครับว่าที่ขอนแก่นเนี่ยไม่มีคืนหมาหอนแน่นอนครับ ที่หอประชุมอเนกประสงค์นะครับอำเภอเมืองขอนแก่นนายวัชระศรีสารผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดขอนแก่นหรือผอ.กกต.ขอนแก่นพร้อมด้วยนายชินกรแก่นคงนายอำเภอ เมืองขอนแก่นนะครับและก็นายศิวกรมิตรราชปลัดอาวุโสในฐานะผู้อำนวยการการเลือกตั้งสวระดับอำเภอเขตอำเภอเมืองขอนแก่นเข้าตรวจสอบความพร้อมในขั้นตอนสุดท้ายในการเตรียมการเลือกสวระดับอำเภอซึ่งจะมีการเลือกในระดับอำเภอนะครับพร้อมกันทั่วประเทศในวันพรุ่งนี้ 9 มิถุนายน 2567 ครับ
ด้านผอ.กต.ขอนแก่นนะคะได้กล่าวว่าขณะนี้การเตรียมการทั้ง 26 อำเภอของจังหวัดขอนแก่นพร้อมทั้งเรื่องของสถานที่และเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยค่ะซึ่งที่ผ่านมากกต.ได้มีการซ้อมใหญ่และทำความเข้าใจในขั้นตอนและกระบวนการเลือกระดับอำเภอทั้งหมดแล้วโดยในรอบเช้านะคะจะเลือกกันในกลุ่มตัวเองให้เหลือ 5 คนต่อกลุ่มและเข้าเมื่อรอบเช้านะคะสามารถเลือกได้นะคะก็จะเลือกคนในกลุ่มต่อไปนะคะรวมทั้งหมดนะคะก็จะเป็น2คนนะคะขณะที่รอบบ่ายนะคะจะเป็นการเลือกแบบไขว้นะคะ
ครับ
นั่นก็คือ1คนต่อ1เสียงเท่านั้นนะคะขอเน้นย้ำว่าการเลือกทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายต้องเขียนด้วยเลขอารบิกเท่านั้นหากเขียนเป็นสัญลักษณ์อื่นๆจะเป็นบัตรเสียทันทีไปฟังเสียงท่านผอ.กกต.ขอนแก่นกันค่ะ
ในภาพรวมของจังหวัดขอนแก่นนะครับวันนี้มีความพร้อม 100% นะครับ วันนี้เป็นวันที่รับมอบวัสดุอุปกรณ์ พวกบัตรเลือกตั้งบัญชีรายชื่อต่างๆครบหมดนะครับ ก็หลังจากนี้ก็จะไปทำการจัดสถานที่เตรียมความพร้อมยืนยันนะครับจังหวัดขอนแก่นมีความพร้อม 100% ทุกอำเภอครับ
แล้วพรุ่งนี้เอง หลัง9 นาฬิกาแล้วถ้าเกิดคนไม่มารายงานตัวถือว่าหมดสิทธิ์ในการเข้าสู่กระบวนการเลยใช่ไหมครับ
ครับผมผู้สมัครต้องมารายงานตัวตั้ง 8 นาฬิกาจนถึง 9 นาฬิกา ถ้าผู้ใดไม่มาในภายในระยะเวลานี้ก็ถือว่าหมดสิทธิ์เข้าไปในสถานที่เลือกครับ
เดี๋ยวรบกวนท่านผอ.อธิบายขั้นตอน
ทางท่านผอ.กกต.ขอนแก่นนะครับยังกล่าวอีกว่าเชื่อได้ว่าผู้ที่มาสมัครรับเลือกสวทุกคนนะครับเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถไม่เพราะฉะนั้นเนี่ยจะไม่กระทำผิดโดยเฉพาะในคืนวันสุดท้ายก่อนการเลือกตั้ง ไม่อยากให้เรียกคืนนี้นะครับว่าคืนหมาหอนเพราะว่าเป็นการเลือกกันเองของผู้สมัครและแม้ว่าท่านจะได้รับเลือกเป็นสวแล้วนะครับหากตรวจสอบพบการทุจริตก็สามารถเอาผิดแล้วก็ยื่นถอดถอนออกจากตำแหน่งได้ครับ
ที่บอกว่ามีคืนหมาหอนนะคะเพราะว่าโดยปกติเราก็จะคุ้นชินว่าคืนนี้ทุกคนก็จะเตรียมตัวใช่ไหมคะเพื่อที่พรุ่งนี้เช้าจะไปออกเสียงกันนะคะแต่ว่าการเลือกสวในปีนี้นะคะคุณผู้ชม
ครับ ใช่ครับ
ผู้สมัครสวจะเลือกกันเองนะคะเราในฐานะประชาชนตอนนี้มีหน้าที่เดียวก็คือสอดส่องความ
เลือกกันเอง ครับ
เคลื่อนไหวนะคะว่าแต่ละหน่วยเลือกตั้งเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างซึ่งวันพรุ่งนี้จะเป็นครั้งแรกในระดับอำเภอ
ครับ
ก็จะมีรอบเช้ากับรอบบ่ายนะคะก็สามารถไปสอดส่องไปดูได้บรรยากาศนะคะในฐานะที่เราเป็นประชาชนนะคะแต่ว่าเราจะไม่มีสิทธิ์ไปเลือกตั้งนะคะแต่ยังไงก็ฝากถึงผู้สมัครสวด้วยนะคะว่าให้เขียนเป็นเลขอารบิกเท่านั้น
เลือก ครับ
และก็ไม่ให้มีสัญลักษณ์อื่นๆนะคะไม่งั้นจะเป็นบัตรเสียทันทีค่ะ